สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็มาอัปเดตผลงานหน่อยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ดำนามาประมาณสัก อ่าอันนี้ก็น่าจะเดือนนิดๆแล้วนะครับ ข้าวก็เริ่มจะแตกกอออกมาแล้ว นี่นะครับ ที่ดำอยู่มันสองไร่เศษๆนะฮะนอกนั้นจะเป็นการหว่าน ก็ทำเป็นสองแปลงครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ ก็วันนี้จะมาใส่ปุ๋ยนะฮะเป็นปุ๋ย อ่าเนี่ยนะครับ เป็นปุ๋ยยูเรียแหละครับ แต่ว่า มันเป็นปุ๋ยยูเรียที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะฮะ สูตรก็ ยี่สิบสอง ศูนย์สาม นะฮะบางท่านอาจจะใส่ยูเรียเลยก็คือ สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่ะก็ลองดูครับเป็นออร์แกนิกนะฮะ แพงกว่า นะครับ จริงๆทุกปุ๋ยก็แพงอยู่แล้วเนาะแต่เขาบอกว่า อ่ามันน่าจะดีนะฮะอ่ะเราก็ลองครับ ดีไหมไหนไปดูส่วนผสมหน่อยฮะนิดนึง หน้าข้าวที่ไวต่อแสง ก่อนข้าวออกสามสิบวันนะฮะหว่านทั่วแปลง ข้าวไม่ไวแสงก็ปักดำสามสิบอ่าอันนี้เกินแล้วครับก็ใช้ได้นะฮะ เนาะตาอะไรครับเนี่ย คู่หน้านะฮะ อ่ะแพงกว่านะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับผลผลิตปกติยูเรียจะเป็นสีขาวล้วนนะฮะอันนี้เป็นสีนี้แล้วก็เคลือบข้างในข้างในจะเป็นสีขาวเนาะนี่นี่นี่ที่มันแตกนะฮะ นะฮะ ก็จะเป็นตัวเคลือบก็น่าจะมีส่วนผสมของอินทรีย์น่าจะเป็นข้าวโพดอะไรอย่างนี้แหละครับ นะฮะมีไนโตรเจนยี่สิบสอง ฟอสฟอรัสศูนย์แล้วก็โพแทสเซียมที่ละลายน้ำ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ สองแปลงนี้นะครับ ผลผลิตจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ใส่ จะมีการแตกกอดีหรือเปล่านะฮะ ติดตามนะครับอ่ะวันนี้ก็อัปเดตในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับค่อยๆดูนะฮะว่าสองแปลงนี้มันจะได้ข้าวเท่าไหร่นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ